สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องยุงค่ะ คือไม่ใช่แค่แมลงที่แบบว่าน่ารำคาญบินไปมานะคะ แต่มันเป็นพาหะนำโรคที่ร้ายแรงมากๆ ส่งผลกระทบเยอะเลยต่อคนทั่วโลก ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ชื่อยุงมากกว่าความรำคาญต้นตอของโรคภัยค่ะ ซึ่งตัวเลขมันน่าตกใจเหมือนกันนะคะ แต่ละปีเนี่ยมีคนป่วยจากโรคที่ยุงนำมาเป็นร้อยร้อยล้านคนเลยนะคะ แล้วก็เสียชีวิตเกือบล้านคนทั่วโลกค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมยุงถึงได้อันตรายขนาดนี้ แล้วมีปัจจัยอะไรที่ทำให้แบบว่าปัญหามันหนักขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเรื่องโลกร้อน แล้วเราจะรับมือยังไงกันดี เริ่มตรงบทบาทสำคัญของยุงก่อนเลยนะคะ คือการเป็นพาหะหรือว่าเวกเตอร์
ครับ ตัวนำเชื้อโรคเลย
ใช่ค่ะนำได้ทั้งไวรัส ปรสิต แบคทีเรีย โอ้โห เยอะมาก
ครับผมทำให้เกิดโรคที่เราอาจจะคุ้นๆชื่อกัน
ค่ะ อย่างไข้เลือดออก มาลาเรีย ชิคุนกุนยา หรือว่าไข้สมองอักเสบพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โรคหลักๆ ที่มาจากยุงเลย
แล้วที่น่าสนใจคือเหมือนยุงแต่ละชนิดก็มีโรคประจำตัวของมันต่างกันไป
เห็นกันบ่อย
ค่ะ ตัวลายลายขาวดำ
ๆ ครับ ทาง Aedes aegypti ที่อยู่ในบ้านกับ Aedes albopictus หรือยุงลายสวน พวกนี้ก็จะนำไข้เลือดออก ชิคุนกุนยา และก็ซิก้า
อ๋อ ค่ะ
ส่วนมาลาเรียนี้จะเป็นยุงก้นปล่องหรือ Anopheles
อืม คนละชนิดกันไปเลย
ครับ แล้วก็มีพวกยุงรำคาญ หรือ Culex ที่มักจะเป็นตัวนำไข้สมองอักเสบ
แต่ก็มีข้อมูลหนึ่งที่ทำให้ประหลาดใจนิดหน่อยนะคะ
ครับ
คือจากยุงทั้งหมดที่มีแบบว่า 3,000 กว่าชนิดทั่วโลกเนี่ย มีแค่ส่วนน้อยมาก ๆ ที่เป็นตัวการจริง
ใช่ครับ น้อยมากจริง ๆ แค่ประมาณ 88 ชนิด หรือราวๆ 2.5%ที่ยืนยันว่าเป็นพาหะจริง
ๆ โห น้อยมาก
ๆ ครับ แล้วก็มีอีกประมาณ 243 ชนิด 6.8%ที่อาจจะนำโรคได้ แต่ยังไม่ชัดเจนเท่ากลุ่มแรก
แต่ถึงจะน้อยชนิดแต่ผลกระทบนี่คือแบบมหาศาลเลย
มหาศาลจริง ๆ ครับ อย่างที่ข้อมูลบอกตัวเลขผู้ป่วยผู้เสียชีวิตทั่วโลกมันสูงมาก
ค่ะ
ลองดูโรคเด่นๆ นะครับ อย่างไข้เลือดออกเนี่ย อาการก็ไข้สูงปวดเมื่อยตามตัว
อืม อืม
แต่ถ้ารุนแรงก็อาจจะมีเลือดออกตามที่ต่างๆ หรือเกิดภาวะช็อกได้ อันนี้อันตราย
น่ากลัวค่ะ
ส่วนมาลาเรียก็อาจถึงตายได้เหมือนกัน มีไข้ หนาวสั่น อ่อนเพลีย
ชิคุนกุนย่านี่แหละคะ เห็นว่าปวดข้อหนักมาก
ใช่ครับ ชิคุนกุนย่าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทำให้เสียชีวิต แต่ว่า โอ้โห ทรมานมาก ปวดข้อนานเป็นเดือนๆก็มี
โห นานขนาดนั้นเลย
ครับ
แล้วก็ไข้สมองอักเสบ อันนี้ก็กระทบระบบประสาทโดยตรง รุนแรงได้เหมือนกัน
ยังมีโรคเท้าช้างอีกนะคะ ที่เกิดจากพยาธิ
ครับทำให้แขนขาหรืออวัยวะอื่น ๆ บวมโตผิดปกติ พิการเรื้อรังได้เลย
โอ้โห ยุงตัวเล็กๆ นี่นำภัยมาเยอะจริง ๆ นะคะ แล้วอะไรที่ทำให้สถานการณ์ตอนนี้มันดูซับซ้อนขึ้น หรือว่าน่ากังวลมากขึ้นไปอีกคะ
ปัจจัยสำคัญเลยที่ข้อมูลชี้ชัดมาก ๆ ก็คือ เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ โลกร้อนขึ้น
อ๋อ ค่ะ โลกร้อนนี่เอง
ใช่ครับ อุณหภูมิสูงขึ้น รูปแบบฝนเปลี่ยนไป มันเอื้อให้ยุงขยายพันธุ์ได้ดีขึ้น นานขึ้น
แล้วก็กระจายไปที่ใหม่ ๆ ด้วย
ถูกต้องครับ พื้นที่ที่ไม่เคยเจอยุงพวกนี้มาก่อน อย่างยุโรป อเมริกาเหนือ ตอนนี้ก็เริ่มเจอแล้ว
เหมือนกับว่าอากาศมันอุ่นพอให้ยุงอยู่ได้แล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วบวกกับการเดินทางสมัยนี้ โลกาภิวัตน์
ค่ะ
คนเดินทางง่ายขึ้น
ฮะ
ครับ คนติดเชื้อก็อาจจะเดินทางไปแพร่โรคในพื้นที่ใหม่ๆ โดยไม่รู้ตัว อย่างที่เราเริ่มเห็นข่าวเคสนำเข้าไข้เลือดออก ชิคุนกุนยาในยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อจริงด้วยค่ะ แล้วเรื่องการขยายตัวของเมืองล่ะคะ เกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวมากครับ โดยเฉพาะการจัดการสิ่งแวดล้อมในเมืองที่ไม่ดีพอ
พวกแหล่งน้ำขัง
ใช่เลยครับ น้ำขังในภาชนะต่างๆ โอ่งไหยางรถยนต์เก่า กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายชั้นดีเลย อย่างในอินเดียเนี่ยมีรายงานว่าโรคที่เกี่ยวกับยุงมันเพิ่มขึ้นชัดเจนเลย หลังฤดูฝนที่มาเร็วขึ้น แรงขึ้น
อืม ผลกระทบที่ตามมานี้คงหนักหน่วงน่าดูนะคะ
หนักมากครับ ไม่ใช่แค่ค่ารักษาพยาบาลนะ
ค่ะ
มีอะไรอีกครับ ลองนึกถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจดูครับ ข้อมูลประเมินว่าความเสียหายทั่วโลกจากแค่ไข้เลือดออก ซิก้า ชิคุนกุนยา 3 โรคนี้ ในช่วงปี 1975 ถึง 2020 เนี่ย
ค่ะ
สูงถึง 94,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห เกือบแสนล้านดอลลาร์
ครับ มันเป็นต้นทุนแฝงที่เราอาจจะนึกไม่ถึงจากยุงตัวเล็ก ๆ นี่แหละครับ
แม้แต่ที่ที่ไม่น่าจะมียุงเยอะ ก็ยังเจออย่างที่ข้อมูลบอกลาสเวกัสเมืองทะเลทรายเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ก็ยังเจอการระบาดของไวรัสเวสต์ไนล์ได้ แล้วที่น่ากังวลซ้ำเข้าไปอีกคือ ปัญหายุงดื้อยาฆ่าแมลงครับ
อ๋อ อันนี้ก็น่าห่วง
ครับ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเป็นระเบิดเวลาด้านสาธารณสุขเลยครับ ที่รอวันทำงานของมัน
ฟังดูน่ากังวลมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเราพอจะมีทางรับมือหรือป้องกันยังไงได้บ้างคะ
ก็มีหลายระดับครับ ตั้งแต่ระดับบุคคลเลย
ค่ะ
อย่างเช่น
ก็ใช้มุ้งทายากันยุง ใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดหน่อย ติดมุ้งลวดตามบ้าง อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ
การจัดการสิ่งแวดล้อมล่ะครับ
พวกแหล่งน้ำขัง
อันนี้สำคัญมากครับกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง โดยเฉพาะยุงลาย คว่ำภาชนะไม่ให้น้ำขัง เปลี่ยนน้ำในแจกันบ่อยๆ อันนี้คือตัดวงจรชีวิตมันเลย
แล้วก็มีวิธีทางชีวภาพที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ อย่างโวบัคเคีย
ครับ แบคทีเรียโวแบคเคียเนี่ยน่าสนใจมาก คือพอใส่เข้าไปในตัวยุงลายแล้ว มันจะไปบล็อกไม่ให้เชื้อไวรัสไข้เลือดออก ซีกา ชิคุนกุนยา เพิ่มจำนวนในตัวยุงได้ดี
ลดความสามารถในการนำโรค
ใช่ครับ ในบางการทดลองที่อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย เวียดนามเนี่ย ลดเคสไข้เลือดออกได้ถึง 77%เลยนะ
โห เยอะมากค่ะ
ครับ แล้วก็มียุงดัดแปลงพันธุกรรม หรือยุง GM
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินค่ะ
ครับ ก็คือปล่อยยุงตัวผู้ที่ผ่านการตัดแต่งยีน ออกไปผสมพันธุ์กับยุงตัวเมียในธรรมชาติทำให้ลูกที่เกิดมาตายก่อนโตเต็มวัย หรือทำให้รุ่นต่อไปเป็นหมันไปเลย
เพื่อลดประชากรยุงลง
ใช่ครับ ซึ่งก็มีรายงานว่าได้ผลดีในการลดจำนวนยุงลายในบางพื้นที่ แต่แน่นอนว่าวิธีนี้ก็ยังต้องมีการศึกษาผลกระทบระยะยาวต่อสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ แล้วก็มีประเด็นเรื่องจริยธรรมที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบครับ
ค่ะ แสดงว่าการควบคุมยุงนี่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่พ่นยาแล้วจบ
ถูกต้องครับ มันต้องผสมผสานหลายวิธี แล้วหัวใจสำคัญอีกอย่างเลยก็คือ การเฝ้าระวังหรือ surveillance
การเฝ้าระวัง หมายถึง
หมายถึงการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ ต้องรู้ว่าตอนนี้มียุงชนิดไหนบ้าง กระจายตัวอยู่ที่ไหน มีเชื้ออะไรในยุงบ้าง โรคระบาดไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ ค่ะ ต้องมีข้อมูลตลอด
ครับ รวมถึงต้องพัฒนาระบบสาธารณสุขของเราให้พร้อมรับมือด้วย ทั้งการตรวจวินิจฉัย การรักษา การควบคุมโรคระบาด
อืม
การจัดการยุงเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของอบตหรือเทศบาลแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงทางสุขภาพระดับโลกไปแล้วครับ
ค่ะ สรุปได้ว่ายุงถึงจะตัวเล็กนะคะ แต่ว่าเป็นภัยคุกคามระดับโลกจริง ๆ ที่ส่งผลกระทบมหาศาลเลย แล้วก็กำลังซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยจากทั้งโลกร้อน การเดินทาง
ใช่ครับ